สวัสดีครับทุกคน มาดูหมูน้อยกันว่าวันนี้ทำอะไรอยู่ลูก ฮะ หมูทำอะไรอยู่คะ หมูทำอะไรอยู่ลูก หนูเล่นอะไรอ่ะลูก นี่หมูน้อย หมูน้อยน้อย เอ้า เล่นอย่าง นอนมาจากบ้านนุย่านะ นอนในอู่ เพิ่งนอนแป๊บนึง แล้วพ่อก็เลยไปอุ้มหมูขึ้นรถแล้วก็กลับมาบ้านนะครับทุกคน แบบตอนนอนนะคือแบบง่วงนอนบักคักเลย ง่วงนอนมาก ง่วงแบบง่วงมากๆอ่ะ เอาขึ้นมาก็ยังหลับต่อหลับมาถึงบ้านเท่านั้นแหละทุกคน ตาใสแป๊วเลย ตาสว่างเลยเหรอลูก หมูอ้วนตาสว่างเลยลูก อันนี้ต้องเอาไอ้ที่นั่ง มาดันไว้ ไม่งั้นเธอจะลอยขึ้นไปข้างบนเลย เธอจะ ดันขึ้นไปข้างบนเนาะแซนดี้ หมูตุ๊ดตุ๊ด หมูตุ๊ดตุ๊ด ไม่ให้เล่น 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 เอาเล่นอันนี้ เอาเล่นอันนี้ เอาเล่นนี่ จับเอา จับเอาดีๆนี่ มันมีที่จับอยู่หมู จับมา โอเค อ่ะ เล่น เล่นอยู่คนเดียว เอาไปอม อมเล่นอย่างอ่ะนะ ฮะ โอ้ <laughs> หมูน้อย หมูน้อยจ๋า หมูน้อย หมูอ้วน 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 อันนี้เพิ่นอม มันสิแทงเข้าปาก มันปล่อยดู ปล่อยก่อน มันสิแทงปากนี่ อันนี้ฮัน ปล่อยออกมา ใครให้จับแบบนี้เนี่ยลุง มันก็จะฟาดหน้าแล้วบัดนี้ฮัน เขามีด้ามจับให้อยู่ บ่จับเลย แล้วเบิ่งสายตา สายตา มนุษย์เด็กเนี่ย มนุษย์เด็กดื้อเนี่ย ทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ย มนุษย์เด็กดื้อเนี่ย มนุษย์เด็กดื้อ มนุษย์เด็กดื้อ พอแล้ว ไม่ให้เล่นแล้ว เสียงดังมา ปล่อย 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 ดู ดู ดึง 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 พ่อ ดึง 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 เอา ดึง ดึง เก่งมากเลย โอ้โห ดึงสองมือเลยทีนี้ โอ้โห ดึงสองมือเลยทีนี้ <laughs> ดึงสองมือเลยเหรอ โอ้ย พ่อดึงไม่สู้เลย โอ้ ดึงสองมือเลย โอ้ จะดึงขึ้นมาสูงกว่าเดิม โอ้ ดึงลงไปอีก โอ้ ตาย ดึงได้แล้วเนี่ย เอา ดึง หาดึง หาดึง โอ้ โอ้โห <laughs> พอแล้ว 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 อ่ะ เล่นนม ขวดนม กินนมนะคะ ลูกใครเนี่ย ฮะ ลูกใครอะลูก หมูน้อยลูกใครเนี่ย ทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ย อ่ะ เล่นนมกินนมนะคะ ไปแล้ว แซนดี้มาทักทายตอนเย็นนะครับทุกคน ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบายก่อนลูก อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนหนู บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย หมูอ้วนเอ้ย